สวัสดีครับ วันนี้จากบริษัท เอ็นริช ฟ็อกเกอร์ ประเทศไทยนะครับ จะมาสอนสาธิตการใช้เครื่อง GREENFOG F4 นะครับ มาดูกันเลยครับว่าจะทำการสตาร์ทยังไงนะครับ นี้จะเป็นตัวกดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเปิดหัวพ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดทั้งสี่หัวพร้อมกัน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว flushing ล้างสายนะครับ ล้างสายล้างหัว ตัวนี้จะเป็น control ขยับขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ